สวัสดีค่ะ อยู่กับฮิเดโกะในรายการ Lifelong Beauty with Carebeau ไม่ต้องสงสัยกันนะคะ ว่าทำไมวันนี้ฮิมาในลุคแบบไทยไทยขนาดนี้ เพราะว่าวันนี้ฮิจะพาทุกคนไปเปิดตำรา ผมสวยด้วยสมุนไพรไทยกันค่ะ ไปเจาะลึก 5 สมุนไพรค่ะ ที่สามารถช่วยบำรุงผมของเราได้ 1. มะกรูด มะกรูดนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆค่ะ ถ้าเราเนี่ยเอามาสระผมนะคะ ก็จะสามารถช่วยขจัดสิ่งสกปรกน้ำมันหรือว่ารังแคบนหนังศีรษะเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขายังมีตัววิตามินซีที่จะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนทำให้เส้นผมของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ 2. ว่านหางจระเข้วุ้นในว่านหางจระเข้นะคะ มันอุดมไปด้วยน้ำแล้วก็สารให้ความชุ่มชื้นค่ะ ตัวว่านหางจระเข้เนี่ยจะทำให้ผมของเราเนี่ยนุ่มขึ้น ลดการแตกปลาย สุขภาพผมเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ 3. อัญชัน ในตัวอัญชันนะคะ จะมีสารหนึ่งที่ชื่อว่าแอนโทไซยานินค่ะ ซึ่งสารตัวนี้จะช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยดูสุขภาพดี เพราะว่าสีม่วงจากอัญชันนะคะ จะช่วยเพิ่มประกายให้เส้นผมของเราค่ะทำให้ผมของเราเนี่ยดูเงางามเป็นธรรมชาติ 4. น้ำมันมะพร้าวที่ชอบน้ำมันมะพร้าวมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะช่วยลดการสูญเสียโปรตีนของเส้นผมทำให้ผมของเราเนี่ยแข็งแรงไม่ขาดหลุดร่วงง่าย ข้อที่ 5 น้ำมันเมล็ดทานตะวันค่ะ ซึ่งเป็นน้ำมันที่อุดมไปด้วยวิตามินอ e, ีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยปกป้องเส้นผมของเราจากความเสียหาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือดทำให้เส้นผมของเราเนี่ยแข็งแรงและมีน้ำหนักค่ะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสมุนไพรไทยเนี่ยถือเป็นขุมทรัพย์ที่ช่วยดูแลเส้นผมได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และตอนนี้ค่ะฮิอยู่กับผลิตภัณฑ์บำรุงผมจากทองสุขสมุนไพรไทยซีรีส์ซึ่งมีมาให้เลือกกันถึง 4 สูตรด้วยกันสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเส้นผมไม่ว่าจะเป็นแบบไหน แล้วจะเลือกใช้สูตรไหนดี วันนี้ต้องฟังค่ะฮิมีคำตอบ อัญชันและใบหมี่ค่ะ สูตรนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่มีผมแห้งเสียค่ะ เพราะว่าตัวอัญชันนะคะ จะช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยดูดกดำเงางามเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญใบหมี่นะคะ จะช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะของเราเนี่ยให้แข็งแรงค่ะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ สูตรนี้นะคะเหมาะกับคนที่ผมอ่อนแอ ผมขาดหลุดร่วง เพราะว่าตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะมีวิตามินอ e ค่ะ ที่ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของเส้นผมทำให้ผมของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่ขาดหลุดร่วงได้ง่ายๆ สูตรมะกรูดและว่านหางจระเข้ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผมมันรังแคคัน เพราะว่าตัวมะกรูดนะคะ จะช่วยทำความสะอาดหนังศีรษะ แล้วก็เส้นผมทำให้ขจัดความมันแล้วก็ขจัดรังแคได้ค่ะ ตัวว่านหางจระเข้นะคะ จะช่วยทำให้หนังศีรษะแล้วก็เส้นผมเนี่ยมีความชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้น สูตรทานตะวันและน้ำมันมะขามป้อมออร์แกนิกค่ะ สูตรนี้นะคะเหมาะกับคนที่มีปัญหาผมแห้งชี้ฟูค่ะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะจะช่วยลดการขาดหลุดร่วงแล้วก็ชี้ฟูของเส้นผมของเราทำให้ผมของเราเนี่ยนุ่มสลวยแล้วก็จัดทรงง่ายมากขึ้นค่ะ ทองสุขสมุนไพรไทยใช้ยังไงให้ผมสวยปัง step ที่ 1 สระผมด้วยแชมพูสมุนไพรฮิแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะ บีบแชมพูสมุนไพรเนี่ยลงที่ฝ่ามือค่ะ พร้อมกับผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ถูให้เกิดฟองที่ฝ่ามือ ไปชโลมที่หนังศีรษะนวดค่อยๆ ไปจนถึงปลายผม ซึ่งวิธีนี้นะคะจะเป็นการช่วยทำความสะอาดเส้นผมของเราเนี่ยอย่างอ่อนโยน และยังช่วยขจัดสิ่งสกปรกออกได้อย่างหมดจดเลยค่ะ step ที่ 2 นวดด้วยทรีทเมนต์ค่ะ หลังจากสระผมทุกครั้งนะคะฮิแนะนำว่าให้นวดบำรุงเส้นผมด้วยทรีทเมนต์ค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผม และ step สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการบำรุงด้วย hair tonic ค่ะ เพียงแค่ฉีดตัว hair tonic นะคะ ลงบนหนังศีรษะให้ทั่วค่ะ แล้วก็ใช้ปลายนิ้วของเราค่ะ ค่อยๆ นวดวนเป็นวงกลม โดยไม่ต้องล้างออกค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการบำรุงหนังศีรษะของเราแล้วค่ะ ข้อดีของการใช้แชมพูสมุนไพร 1. อ่อนโยนต่อเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะค่ะ เพราะว่าแชมพูสมุนไพรนะคะ จะไม่มีส่วนผสมของสารเคมีที่เป็นอันตรายที่จะทำให้ระคายเคืองต่อหนังศีรษะและเส้นผมค่ะ จึงเหมาะกับคนที่มีผมบางและแห้งเสียง่ายหรือหนังศีรษะที่แพ้ง่าย สามารถใช้ได้บ่อยโดยไม่ทำร้ายเส้นผมและหนังศีรษะค่ะ 2. ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ เพราะว่าสมุนไพรไทยนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ที่จะช่วยลดปัญหาผมแห้งเสีย ผมขาดหลุดร่วงรังแคคัน หรือปัญหาเส้นผมต่างๆ ให้ผมของเราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงและดูดีอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ 3. กลิ่นหอมธรรมชาติ แชมพูสมุนไพรนะคะ มีกลิ่นหอมแบบธรรมชาติค่ะ ไม่ฉุน และกลิ่นหอมอ่อนๆจากธรรมชาติยังช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายได้มากขึ้นด้วยค่ะ ว้าว ต้นตำรับผมสวยด้วยสมุนไพรไทยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วสำหรับใครนะคะที่กำลังมีปัญหาผมแห้งเสียชี้ฟู ร่วงรังแคคัน ขอฝากไว้ด้วยกับเซตผลิตภัณฑ์บำรุงผม ทองสุขสมุนไพรไทย ไม่ว่าปัญหาผมแบบไหนก็เอาอยู่ และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่ชื่นชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วในครั้งหน้าฮิจะมีคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้มาฝากอีกแน่นอน กับ Lifelong Beauty with Carebeau ให้ทุกเรื่องราวคือความสวยงามตลอดไป เตรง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